เมื่อโลกเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ต้องเตรียมการอย่างไรเพื่อรับมือ บอกเล่าประสบการณ์สบายๆสไตล์วัยเกษียณและวัยใกล้เกษียณ ในรายการ Face the Fact เผชิญหน้ากับความจริง โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภาพรแพรวพนิชและดร.ภัสสร สังสี ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่ Face the Fact โดยอาจารย์หมูกับอาจารย์สุค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วป้าสุก็แหมมีการ
สาวขึ้น สาวขึ้น
<laughs> ไม่แก่ หวังว่าท่านผู้ฟังของเราก็คงกระฉับกระเฉงกันขึ้นเนาะ
เออ ประมาณนั้น
เพราะว่ามีหลายข้อก็เอามาปฏิบัติได้จริงๆนั่นแหละก็คือเช่นการจัด
เออ
ป้าสุชอบนั่งหลังค่อมก็ยืดนึกถึงคำคุณหมอนะ
อ่า
เออมันก็ได้ผลเหมือนกันแหละ
อ่า
นะ
อืม
ยืดเส้นยืดสายอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เห็นประโยชน์
อ่า จ้ะ
นะหวังว่าแหมเราคงจะสาวกันขึ้นแบบว่าอีลึกพึบพับเลยแหละ
อ่าอ่า อ่า
ก็เป็นเรื่องที่ดี
คนมีความรักมักจะเด็กลงนิดนึง
ใช่เหมือนกับเคยมีเพลงอะเนาะ
มีเพลงอ่ะอ่า
ที่ที่ให้กำลังใจ
อ่าให้กำลังใจ
ซึ่งมันก็จริงนั่นแหละ
อ่า
มันเป็นเรื่องที่
ความรักมันก็ทำให้มีความสุขไง
ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นรัก
ถ้ารัก
รูปแบบไหนก็แล้วแต
ได้้รักต้นไม้ใบไม้ว่ากันไปมันมันมันเป็นแนวคิดแบบเชิงบวกนะ positive กับความรักอ่ะ
อืม
อ่า
อืม
พอคนคิดอะไรบวกบวกมันก็ดีทั้งนั้นแหละมันก็นำไปสู่การอมยิ้มไงที่ทำให้ปากไม่คว่ำไงพี่ <laughs> ออกจากหมู่บ้านก็แอบเหล่ๆยามดูดิเข้าท่าไหม
เห็นไหม เห็นไหมนะก็คงจะเป็นแบบว่าเอ้ยมันปฏิบัติได้จริงหลายข้อนั่นแหละ
อ่าปากไม่คว่ำปากไม่คว่ำโอเค
นะหลายข้อ
<laughs>
การไม่ให้ใส่ทองเนี่ยป้าสุชอบมากเพราะป้าสุไม่เคยซื้อทองไงป้าสุก็รอดตัวเลยเนาะ
แหวนทองเยอะนะพี่เบื่อก็แบ่งมาทางนี้บ้างก็ได้นะพี่
มันอันตร โอ้โหมันอันตราย
จะได้จะได้จะได้ทำตามคุณหมอมาแบ่งมาเลยพี่
ได้ได
เออเก็บไว้มันอันตรายนะ
้ โอเค
อยากใยขึ้นนะพี่
ได้เดี๋ยวจัดให้ทีนี้ป้าสุก็
<laughs> เออ
สัปดาห์นี้ใช่ไหมก็มีการบ้านคุยกันไว้กับเอ่อน้องหมูว่าเอ๊ะสัปดาห์หน้าเป็นเอ่อสัปดาห์ของการส่งท้ายเดือนพฤศจิแล้วนะคะ
อืม อืมอืมอืม
ทำไมมันช่างรวดเร็วอะไรอย่างนี้
อืม
พฤศจิแล้วก็ธันวาก็คือจะสิ้นปีแล้วนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นหันเอ๊ะจะเอาเรื่องอะไรมา
อืม
ฝากท่านผู้ฟังของเราป้าสุก็พินิจพิจารณาเนาะ
อืม
ว่าประเด็นที่ตัวเองสนใจเนี่ยก็คือเรื่องของคืองี้ป้าสุจะเทียบกับคำแนะนำของของบรรดาทางสาธารณสุขของบรรดาคุณหมอทั้งหลายแหละได้ยินมานานแล้วในเรื่องการเลือกกินอาหารเนี่ยเขาชอบที่จะสอนว่าบางคนน่ะชอบกินอะไรซ้ำซาก
ว่า อืม อ๋อ
เป็นผลไม่ดีกับสุขภาพ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามัน
อ่า
มันสะสมไงอย่างเช่นสส่สมมุติว่าชอบกินอะไรเดี๋ยวคะน้าปลาเค็มสมมุติอะนะแล้วกินแต่คะน้าปลาเค็มอะสารพิษที่มันอยู่ในผักอะ
ใช อ่า
มันก็จะสะสมในร่างกายเราไงเออ
ใช่หรือ
เพราะฉะนั้นเราต้องกระจายกินผักเยอะๆสารพิษมันจะได้หลากหลาย
แล้วก็อ่าอันนี้เป็นการพูดล้อเล่นนะคะ
ไม่ไม่ไม่แต่แต่แต่ก็ไม่ควรกินซ้ำซากจริงๆเพราะมันมัน่มัน
ใช ป้าสุก็มีม
มันสะสีมสารพิษมันสะสม
มีเพื่อนอาจารย์ผู้ใหญ่เนาะที่เคยรู้จักอ่ะทุกมื้อเลย
อืม
กินของซ้ำอยู่นั่นแหละข้าวข้าวกะเพราไม่ใส่พริก
อืม
กับไข่
อืม
กินเช่นนั้นตลอดทุกมื้อทุกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ปรากฏว่าไม่มีความแข็งแรงเลย
อืมมันมันมันไม่หลากหลายอ่ะ
สุขภาพ สุขภาพย่ำแย่ทีนี้พอจากประเด็นตรงเนี้ยป้าสุก็ชอบมานั่ง นั่งนั่งนึกไปถึงเรื่องอื่นๆเช่นที่เคยมาเล่าให้น้องหมูว่าเวลาปลูกต้นไม้เหมือนกันป้าสุอะจะชอบเอาต้นไม้เนี่ยที่ไม่รู้คนละชนิดอะ
อืม
มาปลูกรวมๆกัน
มันจะเกิดการผสมข้ามพันธุ์เกิดขึ้นที่
แล้วป้าสุก็สิ่งที่ป้าสุค้นพบคือมันแย่งกันที่จะจะเจริญเติบโตอันนี้ก็เป็นขำๆด้วยแล้วก็
อืม อ่าจินตนาการสำคัญกับความรู้อยู่แล้ว
แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะสนุกสนานหรือจำได้ไหมที่เราเคยไปดูสวนของคุณคุณลุงอะไรที่เมือง
อืม คุณลุงสวัย
ที่
ที่เอ่อนครนายก
เวลาปลูกต้น ใช่ที่ท่านเวลาปลูกต้นไม้ท่านทำยังไงเอาหัว
เอาหัวทิ่มลง
ใช่มันเป็นการเหมือนกับแบบว่าสลับอะสลับอิริยาบถอันเนี้ยก็เกิดผลดีเช่นเดียวกันเห็นไหม
อืม อืม จริงๆแล้วสวนคุณลุงสวัยก็จะปลูกอะไรที่คละคละด้วยเหมือนกันก็จริงๆก็เหมือนเรากินอาหารนะเราเห็นด้วยนะในเรื่องของการกิน
อ่า
ที่หลากหลายอ่ะ
นะที่มันควรจะคละคละกัน
อ่า บางบางสูตรก็เขาก็จะในเรื่องของสีก็มีนะว่าเออให้กินพืชผักที่มันหลายๆสีอ่ะเพราะว่าสีในอาหารมันก็จะมีสารอาหารที่แตกต่างกันด้วยอะ
อ่า อ่า นะด้วยแรงบันดาลใจเช่นว่านี้ป้าสุก็เออ
เออ ว่า
เอ๊ะในชีวิตของเราโอ้โหเนาะก็ยืนยาวมาจะจะเข้าเลข จะเกือบเกือบเลขเจ็ดแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ย
อืมค่ะ
ก็รู้สึก อันหนึ่งก็ขอบอกน้องหมูว่าก็รู้สึกดีใจนะ
อืม
ภูมิใจกับตัวเองนะเอออยู่มาได้
อืม
รอดปากเหี่ยวปากกาคราวนี้ก็มานั่งพิจารณา
อืม
ว่าเอ๊ะจากเทียบเคียงอ่ะที่บอกกินอาหารอ่ะก็กินให้มันคละคละเอ๊ะชีวิตเราล่ะ
อืม อืม
ในชีวิตการใช้ชีวิต
อ่า
คีย์เลยค่ะ
ว่า
ไอทีเราไม่ละใช่ไหมคะเรามีไอทีอยู่รอบตัวเราไงคะเพราะว่าชอบไปชอบไปประดิษฐานอยู่ที่สำนักไอทีของมหาวิทยาลัย
อ่าเราก็ คือเอา Wi-Fi ฟรีความลับ ที่ต้องเปิดเผยบอร์ดแคสเลย
ทีนี้จิ้มเลยค่ะ
อ่า
จิ้มลงไปว่าการใช้ชีวิตที่ มีการ balance ที่มีการสมดุล
ค่ะ
การใช้ชีวิตที่สมดุลเพราะป้าสุนึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวเรามาฝากกับบรรดาเพื่อนๆสวของเราเนาะ
ค่ะ
ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยบรรดาคุณพี่คุณน้องที่เป็นสวตั้งแต่
อืม
ห้าสิบห้า up หรือหกสิบ up หรือหกสิบห้า up ขึ้นไปหรือบางคนเจ็ดสิบ up ก็ได้
อืม
บางคนหกสิบถึงเจ็ดสิบยังปิ๊งอยู่นะคะ
ใช
ยังไม่เป็น่สวนะคะ
มันคือ
ขึ้นอยู่กับ
มันอยู่กับการใช้ชีวิตว่ามันยังมีความ
ใช่
active อยู่เหมือนหมูเคยจัดอยู่ชุตอนนึงอะค่ะที่พูดถึงคำว่าโยอะค่ะคือยัง
อ่า
ยังโออะนะคะก็คือคนสูงวัย่ที่ยังมีความ active อยู่ยังกระฉับกระเฉงเพราะนั้นมันก็จะทำให้เราไม่แก่
ใช กระ นะกระฉับกระเฉ ง ซึ่งชอบมากไม่แก่จำได้ใช่ไหมคะคุณหมอสัปดาห์สองสองวีคที่ผ่านมา
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณหมอให้คำแนะนำว่าไม่อยากแก่ก็อย่าทำตัวให้แก่เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ป้าสุก็เลยพอคีย์เข้าไปขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ
สูตรแปดต่อแปดต่อแปดทายสิคะมันคืออะไรไม่ได้ใบ้หวยแปดแปดแปดนะคะ
อื ม <laughs> ก็คือ
พูด อ่า
ในหนึ่งวันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาสามหารก็คือแปดแปดแปดเลขที่ออก
วิปรบมือ ใช่ แล้วน้องหมูรู้ไหมว่าแปดต่อแปดต่อแปดเนี่ยผู้คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาจริงๆอ่ะเป็นนักเศรษฐศาสตร์และนักปฏิรูปสังคม
ใครเอ่ย
ชาวอังกฤษชื่อมิสเตอร์โรเบิร์ตโอเว่น
อ่าโอเค
ซึ่ง เท่เก๋มากเลยแล้วสูตรเนี้ยมันอมตะ
อืม
มันยังไม่ล้าสมัยมันสามารถนำมาปรับได้จริงๆ
อืมอืมอืม
คือคือที่พูดตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นบรรดาเพื่อนๆของเราเนาะ
ค่ะ
ที่อยู่ในช่วงวัยที่เราถือว่าเออเป็นเพื่อนสวของเราเนี่ย
ค่ะ
สวยวันสวยคืนเนี่ยสวยทุกวันเนี่ย
อืม
กับบรรดาเอ่อผู้ที่เข้ามารับฟังหรือบรรดาลูกหลานของของเพื่อนๆของเราเนี่ยสามารถเอานำไปปรับใช้ได้ด้วย
ค่ะ
เนาะพอเมื่อกี้น้องหมูบอกว่าแปดต่อแปดต่อแปด
อืม
ก็คือการพยายามแต่มันไม่ต้องถึงมาแหมตื่น
ไม่ต้องเป๊ะปังอลังเวอร์ขนาดนั้นนะกะเอาคร่าวๆว่าในหนึ่งวันแล้วก็แบ่งเป็นสามช่วง
เป๊ะ เออเฮอ เก่งจังเลยอันนี้ถูกต้อง
อืม อืม
และในแต่ละช่วงเนี่ยเช่นเราไปสอบเราไปทำงานอย่างเช่นน้องหมูไปมหาลัยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ช่วงของการทำงานแปดโมงเออช่วงของการทำงานแปดชั่วโมงเนี่ยเช่นสตาร์ทออกจากบ้านแปดโมงเช้าอย่างเงี้ย
<laughs>
แปดโมงเช้าถ้ามันจะแปดชั่วโมงมันต้องไปสิ้นสุดที่เท่าไหร่คะต้องไปสิ้นสุดที่สี่โมงเย็น
อ๋อเหรอ
แปดใช่ก็แปดชั่วโมงไงซึ่งซึ่งโอเคนะมันมันดูแล้วมันก็มีความเป็นไปได้จริงๆนั่นแหละ
เออ เป็นได้
แปดที่หนึ่งคือแปดของการทำงาน
อ่า
ทีนี้ชีวิตก็อีกนั่นแหละพอป้าสุมานั่งพิจารณาอย่างเงี้ยเฮ้ยที่ผ่านผ่านมาเนาะ
อ่า
ที่ในบางครั้งเนี่ยบางช่วงหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงของเราเนี่ยที่เอาแต่เช่นทำงานที่ทำงานแปดชั่วโมงและแทะ
กลับมาทำต่อที่บ้าน
ใช่
อืม
เลิกเที่ยงคืนตีหนึ่งบางคนนะ
มันก็แล้วแต่เป็นเราคิดว่าเป็นช่วงวัยอ่ะ เป็นแต่ละช่วงวัยอ่ะไอ้ช่วงที่พีคๆอย่างเช่นอายุสามสิบสี่สิบหรือห้าสิบ
ด้วยด้วย มันมีกำลัง
ประมาณห้าสิบต้นๆเนี่ยมันมันอาจจะเป็นช่วงที่กำลังใช้ชีวิตกำลังไต่ระดับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง
มีความเป็นไปได้แต่เราก็จะพบว่า
มันก็ต้องแต่ว่าถ้าสูงวัยแล้วก็เราแปดแปดแปดมันก็น่าจะดีกว่า
แต่เราก็จะพบว่าการที่ใช้ชีวิตสมบุกสมบันลักษณะนั้นน่ะ
เออมันส่งผลตอนสูงอายุ
ส่งผลเสียส่งผลเสียซึ่งเดี๋ยวเราจะมาต่อ
อ่าว่า
ภาคเอ่อช่วงหลังเนาะ
ได้ได้ได้ครึ่งแรกก็เมาส์มอยหอยสังยังไม่เข้าเนื้อเข้าหนังกันเลยเอาเข้าแล้วเหรอคะโอเคโอเค
เนาะเป็นไง เข้าแล้วค่ะแปดที่หนึ่งค่ะแปดที่หนึ่ง
ได้ได้ได้ก็คือการทำงานโอเคค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อ
อ่าพักฟังเพลงสักครู่นะคะ
ค่ะ
คุณกำลังรับฟังรายการ FaceTheFact เผชิญหน้ากับความจริง
ต่อเลยค่ะพี่
เอ๊ะแปดที่หนึ่ง
มามาแปดแปดที่หนึ่งไปแล้วก็คือการทำงาน
ขอขอขอแปดที่หนึ่งขอแปดที่หนึ่งนิดนึง
ได้ค่ะ
แปดที่หนึ่งก็คือ
อะไรพี่
การทำงานซึ่งประสัวก็คิดถึงอดีตนะแหมเกษียณมาเจ็ดปีเนี่ย
อดีต อดีตอดีตนี่ทำครบแปดชั่วโมงเปล่า
ขยันมา กแปดเกินด้วยนะสมัยข้าพเจ้า
จริงอ่ะ
สมัยป้าสัวทำงานใหม่ๆเลยเนี่ยป้าสุทำงาน ทำงานนอกเวลาของตัวเองด้วยทำงานพิเศษอะเสาร์อาทิตย์ไม่เคยหยุด
อ่า เออ
แล้วก็ค้นพบว่าไม่ดีพอ retire ออกมาแล้วย้อนคิดว่าไม่ดีไม่ดี ขาดหายอะไรหลายๆอย่างไปเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
ไม่ได้เที่ยวไม่ได้เล่นเนาะ
ใช่ตอนเนี้ยเราก็เอามา
อ่า
เอามาแชร์เนาะประสบการณ์อะไรต่างๆ
อ่า
เมื่อกี้เนี่ยที่แปดที่หนึ่งเนี่ยที่เป็นเรื่องของการทำงาน
ละ ค่ะ
พูดแล้วเนี่ยมันรู้สึกมีความ
ค่ะ
<laughs> ขบขัน
ว่า
มีความสุขด้วยปะปนก็เมื่อกี้บอกใช่ไหมว่าแปดที่หนึ่งทำงานสมมติว่าเริ่มทำงานแปดโมงเช้า
เหรอ อ่า
ไปถึงเที่ยงนี่คือสี่ชั่วโมง
อ่า
อาพักหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ่ายโมงต้องห้าโมงเย็นค่ะคุณน้องไม่ใช่ไม่ใช่สี่โมงเย็นแต่
อ่า โอ้ <laughs> มันสะดุ้งนิดนิดพี่
แต่ป้าสุจะมีข้อสังเกตว่า
ว่า
ในแปดชั่วโมงแรกเนี่ยเช้าสี่บ่ายสี่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าโอ้
อืม
ยจะต้องไปโหมพอโหมปุ๊บมาสังเกตคนที่มีลักษณะคุณลักษณะ ดังที่ว่าเนี่ย
อืม
จะซีเรียส
อืม
ตึงเครียด
อืม
ไม่มีมิตรมีแต่ศัตรู <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่ง
<laughs> เอ๊ะแต่พวกที่ มีแต่มิตรไม่มีศัตรูนี่คือไม่ทำงานใช่ไหมพี่
แล้ว
ไอ้นี่ศัตรูจะเยอะกว่านะ
เขา แล้ว
เออ
แล้วบุคคลกลุ่มขยันเนี่ยเขาก็จะไปเพ่งโทษกับคนที่ดูเหมือนประหนึ่งว่าไม่ขยันก็อาจจะนั่งใช้จินตนาการก็ได้
ใช่มันสำคัญกว่าความรู้นี่พี่
นะคะแต่อยากจะเตือนอย่างนี้ไอ้เจ้าแปดชั่วโมงของการทำงานจริงๆอ่ะก็รีแลกซ์ได้เช่นน้องหมูจำได้ไหมรีแลกซ์ด้วยการทำยังไง
<laughs> ค่ะ อืม ทำอะไรพี่
ในช่วงในช่วงการอยู่ในบ้าน
มันรีแลกซ์ตลอดขออภัยขอโทษ I'm sorry ค่ะว่าค่ะอะไรคะ
กล้า กล้าพูด กล้าพูดไม่เขาก็มีคำแนะนำนะ
ว่าค่ะ
ของมิสเตอร์โรเบิร์ตโรเบิร์ตโอเว่นเนี่ย
ค่ะค่ะ
บอกว่า โอ้ยไม่ต้องไปโหมหรอก
ค่ะ
ไอ้ที่ช่วงของการทำงานเนี่ยไปโหมจนเกินจำเป็นก็ไม่ดี หาเวลาพักเบรกบ้างระหว่างการทำงานนะอาจจะครั้งละห้านาทีเนี่ยเดินเล่นมั่งไปเข้า
มันต้องมีเบรกก็ช่วง
ใช่
coffee break
ใช่
tea time afternoon tea อะไรอย่างเงี้ย
นะ นั่นแหละ
อันนี้ขอเล่านิดนึงแล้วกันสมัยตอนไปเรียนเนาะที่เพิร์ธแล้วก็อาจารย์ Aussie เนาะ เขาก็จะแบบว่า afternoon tea เนี่ยเขาก็จะนั่งเขาเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาเขาก็นั่งแล้วเขาก็นั่งทานกาแฟกันประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยแบบประมาณเนี้ยก็นั่นน่ะ
โอ้ประจำ อื ม
แต่ว่าตอนไป เคยไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะไม่มีอ่ะ
อ๋อนี่
ตลอดคนญี่ปุ่นขยันขยันยังก็กินยาชูกำลังกันทั้งประเทศ
โอ้ย นี่
งงแต่ถ้าออสเตรเลียนี่เขาจะมีแบบว่า coffee break afternoon tea อะไรอย่างเงี้ยก็ดู relax กว่าซึ่งไม่ตึงเครียดแล้วมันเราเราก็ว่าเขาก็ใช้ชีวิตด้วยความ
น้องหมู
happy นะ
น้องหมู
งานก็ออกมาดีด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหนี่ข้อมูลทำไมมันเป๊ะอย่างเงี้ย
มันสำคัญนะ ใช่ป่ะ
ใช่มันมีข้อเตือนใจเลยแล้วยกตัวอย่างคนญี่ปุ่นด้วย บอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตโอ้โห
เครียด เครียด
จากการที่แบบว่ามันเครียดมัน
ทำงานหนักเกิน่
ใช
อันนี้อันนี้ประสบการณ์ตรงเลย เราจำได้ว่าเราทำงานเหมือนเหมือนนั่งทำอยู่ที่ที่ห้องเป็นออฟฟิศสำหรับ นักเรียนนักศึกษาเนาะเราก็ทำวันนั้นเราอยู่เที่ยงคืนแล้วโหฉันน่ะ top form มากเลยนะอะไรเงี้ย ก็มีเด็กญี่ปุ่นนั่งกันกระหล่ำกระแหลมมีนักเรียนไทยนั่งอยู่สองคน ติเที่ยงคืนครึ่งอาจารย์มาตรวจแลบเพราะ <laughs> โอ้ ตกใจแบบสุดขีดแล้วก็ผีหลอกอะ เที่ยงคืนครึ่งอะพี่แบบไม่น่าจะเจออะเจออะน่าตกใจมาก
มันชี้ให้เห็นว่า
บางทีมันก็ไม่รู้จักพักผ่อนไม่รู้จักเวลาเวลาที่พูดตรงๆเลยนะเออมันก็ไม่ใช่หรอก
โอ้ยใช่ นะอันนี้เราก็มาแชร์แชร์ฝากฝากข้อมูลกันเอาล่ะการทำงานที่เอาจริงเอาจังหนักหน่วงผ่านไปแล้วค่ะแปดที่หนึ่งแปดที่สองก็เป็นความหาฤหันสิคะ
อืม อ่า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 
แปดที่สองก็คือชั่วโมงช่วงของการสันทนาการ
โอ้โห
ทำอะไรบ้างคะ
ถ้าหมูก็ดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้ง
อ่า
กินข้าวหาอะไรอร่อยๆกินขับรถไปเที่ยวกับเพื่อนโอ้โหอันนี้เยอะนะพี่อะให้อันนี้พูดคล่องมากเลยนะพี่
โอ้เนี่ย ครบเลยเนาะ
part แปดชั่วโมงเนี่ย <laughs> ทำไมคล่องปากแต่ตอนไอ้
part กลาง
part ทำงานนี่มันอึมอึมอ้ำอ้ำอ่ะ
part กลางของน้องหมูเนี่ยคะแนนเต็มสิบก็เอาไปสิบเอ็ดเลยค่ะ
เอือกอะ
คล่องแคล่วมากเลยทวนซิ
พูดคล่องเลยพี่
ซึ่งถูกต้องด้วยนะ
ดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือไปกิน
ช้าๆอันนี้ดีนะ
ดูหนัง ฟังเพลงอ่านหนังสือสนุกสนุกไปเที่ยวกับเพื่อนไปช้อปปิ้งขับรถเที่ยว
โอ้โห
โอเคไหมคะพี่
ปรบมือรัวๆเลยค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องเลยอันนี้คือใช้ได้แล้วป้าสุก็ยืนยันนะคะในกิจกรรมที่น้องหมูในช่วงของการ
อ่า พอประสูตรเอี่ยวด้วยทุกครั้ง
เพราะช่วงของการสันทนาการแล้วก็เป็นนับเป็นโชคดีของป้าสุด้วยอ่าบอกคุณผู้ฟังที่ป้าสุเนี่ยกระโดดมาคบกับน้องหมูเนี่ย
อ่า เพราะสันทนาการล้วนๆค่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับการทำงานเลย
โอ้ย จะว่าไปแล้วเนี่ย
อ่า
เราเจอกันสองห้าสามศูนย์เฮ้ย น้องหมู สามสิบสี่ปีเต็มแล้วนะ
ที่สันทนาการล้วน
โอ้โหมา
ๆ <laughs> อ่า
เราก็ทำงานเรา
โอเคโอเคโอเคพี่
เราก็คนคุณภาพ
อ่าได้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 อ่าว่ามา
สิ่งที่ยืนยันน่ะน้องหมูเห็นว่ามีโอกาสไปใช้ชีวิตนี่เป็นไอดอลของหลายๆคนเลยนะ
โอ้ยก็ไม่ค่อยไอดอลไปไปแบบฟุกๆค่ะ
ขอขอชม ไม่ฟุกไม่ฟุก
เอาเปลี่ยนเรื่องอย่างพี่แปดแปดแปดสุดท้ายคืออะไร
แปดสุดท้ายให้ถ่าย
พักอ่ะนอนหลับนอนเลยนอนเลยใช่ไหม่พี่พักผ่อน
ใช นอนแล้วนอนแล้วมันก็จะมีความสุขมากซึ่ง
เออ
ดูเหมือนไม่มีอะไร
แต่มันมีนะ
โอ้โหเพราะว่าอะไรเพราะคนมัน
ถ้า ถ้าเราได้นอนดีๆนอน นอนแบบว่าหลับลึกอะเนาะ ตื่นมามันสดชื่นน่าดูเลย
สิ่งที่มีปัญหาก็คือการที่เราละเลยแล้วไม่จัดระเบียบไง
เออ
มั่วตัวไปหมดเลย
คือบางคนก็นอนไม่ค่อยหลับซึ่ง น่าเห็นใจเหมือนกันนะการนอนไม่หลับเนี่ยมันทรมานบางช่วงเราก็เป็นเหมือนกันนะนอนไม่หลับแล้วมันฝืนๆแล้วมันแบบเออทรมานรู้สึกเข้าใจคนที่นอนไม่หลับแต่ส่วนมากก็หลับ คาซีรีส์
การจะเนี่ยนะการดูซีรีส์ที่มันเกินเกินเกินช่วงสันทนาการไง
<laughs> ติดซีรีส์ ใช่ใช่ใช่เกินเกินเกิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อข้อที่เป็นข้อสังเกตผู้ใหญ่ที่ช่วงของการนอนแล้วนอนได้ดีเนี่ยอันนี้ดูจากเจเนเรชันของพ่อแม่เรารุ่นพ่อแม่
อืม อืมอืม
ปู่ย่าตายายเนี่ยสังเกตการนอนที่มีคุณภาพคือนอนเต็มอิ่ม
อืม
เช่นเช่นเอาง่ายๆเนี่ยพ่อแม่ป้าสุเนี่ยสองทุ่มเนี่ยนอนแล้วค่ะ
อืม
สองทุ่มเนี่ยนอนไปตื่นตีห้าตีสี่
อ๋อเออ
มันแปดชั่วโมงอ่ะ
เป๊ะเลยเนาะ
โอ้โหพอตื่นตีสี่ตีห้าปุ๊บท่านทำอะไร
สดชื่นเนาะ
โอ้โหต้ต้มน้ำเพื่อจะเตรียมกินกาแฟ
เออ
อะมันเป็น
สดชื่น
มันดีมากๆเลย
แล้วจริงๆตื่นตื่นเช้านี่ดีเนาะ
ใช่
บางบางช่วงเราตื่นเช้าแล้วเรารู้สึกว่าเออเวลามันเยอะเวลาในการที่จะทำกิจกรรมอย่างอื่นทำงานหรือสันทนาการ
เนี่ย
<laughs> อีกสองแปดเออใช่
เป็นเป็นไงแต่สุดท้ายคือการพักผ่อนอันนี้เห็นอยู่กับตาแล้วประสุพอมาเช็คตรวจสอบวินาทีเนี้ยเขาแนะนำเลยว่าการนอนอ่ะถ้าไม่เกินสี่ทุ่มยิ่งดีเพราะว่ามันเป็นช่วงเหมือนกับร่างกายอ่ะมันผลิตสารอะไรตางๆ
จริง สดชื่นสดชื่น เห็นด้วยเห็นด้วย อืม เขาเรียกนะนาฬิกาชี่วิต
ใช่
อ่า
ซึ่งคำแนะนำมาคือบังเอิญเราก็มีข้อมูลเชิงประจักษ์เนอะเช่นดูจากพ่อแม่ดูจากญาติพี่น้องหรือคนที่เรารู้จักอ่ะ
อ่า ค่ะ
เช่นเราสอบถามเนอะ
ค่ะ
นอนนอนตอนไหนกี่ทุ่มตื่นตอนไหน สังเกตที่นอนเร็วๆสองทุ่มสามทุ่มอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะเพราะว่าเราเป็นคนต่างจังหวัดด้วยจะนอนเร็ว ทุ่มหนึ่งนี่ปิดบ้านแล้ว
อ่าเราอาจจะอาจจะบ้านพี่อยู่ต่างจังหวัดนะเนาะแล้วก็ในยุคอดีตอีกว่า
ใช่ใช่ นั้น เบบี้บูม
มัน มันก็ไม่มี <laughs> ไม่มีเอออะไรอย่างเงี้ยอ่า
กิจกรรม มันก็ส่งผลถึงสุขภาพจริงนั่นแหละ
ทีวงทีวีอะไรรายกงรายการมันก็ไม่ได้มีอะไรดู
ใช่ทีวีก็ยังไม่มีกันเลยในยุคนั้น
เออมันก็ อ่าอะไรอย่างนั้นมันมันก็จะเป็นในลักษณะนั้นแต่อืมอืม
จึงทำให้สุขภาพเออดูแล้วพอย้อนกลับไปคิดนะเออ
อ่าก็จะแข็งแรง
มันก็ส่งผลจริงๆเป็นไงคะแปดแปดแปด
ดีค่ะ
นะคะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็หวังว่าแปดแปดแปดในวันนี้เนาะแปดแรกทำงาน
อ่า อ่า
แปดที่สองสันทนาการ
ส นี่เราอาจจะไม่ได้แปดแปดสำหรับหมูนะพี่อาอาจจะทำงานสักห้าสันทนาการมันลบไปสามสันทนาการก็อาจจะเป็นสิบเอ็ดหรือสิบแล้วก็นอนสักสิบเอ็ดหรือยังไงเนาะเออ
สิบ ไม่ว่ากันค่ะ
<laughs> เฉลี่ยเฉลี่ยเกลี่ยเกลี่ยกันไป
นะคะเป็นไงดีเนาะ
อืม ดี
โอเคก็หวังว่า
เอาละ
ท่านผู้ฟังจะนำไปปรับเนาะแล้วเพื่อให้ชีวิตมันเกิดสมดุล
ได้ค่ะ อ่ะเออค่ะ
มีสมดุลการ balance ชีวิตนะคะ
เก๋ไก๋ ค่ะ balance ชีวิตเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็น่แปดแปดแปดนะคะฝากเอาไว้ก็แล้วกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละหมดเวลาแล้วค่ะ
พบกันใหม่เดือนสุดท้ายของปี
ค่ะ
สัปดาห์หน้า
ค่ะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ
สวัสดีค่ะ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official at อาร์ เอ็ม ยู ที ที Radio.